กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวชรินรัตน์ชัยริน โรงเรียนบ้านขี้เหล็กซ้ายดอนแตง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสถาบันราชภัฏกาญจนบุรี สาขาวิชาเอก การประถมศึกษาคณะครุศาสตร์นะคะ อายุราชการ สิบสอง ปี ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่การสอน และจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ วันนี้ดิฉันขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ตามแผนการสอน จากการเรียนรู้การจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะคะ ดิฉันได้วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการดำเนินการผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และจากการจัดการเรียนการสอนในปีที่ผ่านมาพบว่าจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ไม่เต็มศักยภาพ โดยในตัวมาตรฐานตัวชี้วัด ท หนึ่งจุดหนึ่ง ตัวชี้วัดป สี่ทับหนึ่ง นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยในเรื่องของการอ่านออกเสียงบทร้อยกอง ร้อยแก้วนะคะ ที่เขาเน้นย้ำว่าจะต้องถูกต้อง ยังเป็นปัญหาที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขปัญหาข้อบกพร่องเบื้องต้นในการอ่านทั้งสองรูปแบบดังนั้น การที่นักเรียนได้เรียนรู้อักษรสามหมู่และจดจำตัวพยัญชนะไทยนะคะ ได้ถูกต้องก็จะส่งผลในเรื่องการผันเสียงที่ถูกต้องในลำดับต่อไป และจะทำให้การอ่านบทร้อยแก้ว หรือแม้แต่บทร้อยกอง ก็จะมีความไพเราะถูกต้องมากขึ้นกว่าเดิม และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ควรได้รับการพัฒนา เนื่องจากเหตุผลที่กล่าวมาดิฉันจึงศึกษาแนวทาง การพัฒนาการเรียนรู้เพื่อที่จะแก้ปัญหาดังกล่าว และให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจและมีทักษะ การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งดิฉันได้จัดทำแผนการเรียนรู้เรื่องรู้จักอักษรสามหมู่โดยมีขั้นตอน การจัดกิจกรรมการเรียนดังนี้นะคะ ขั้นกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ดิฉันได้นำบทเพลงอักษรสามหมู่นะคะ มาให้นักเรียนได้อ่าน ได้ท่องแล้วก็ได้ร้องเพื่อเป็นการทบทวนความรู้และก็จดจำในส่วนของอักษรสามหมู่เบื้องต้น ซึ่งในเนื้อหาสาระของบทเพลงดังกล่าวก็จะมีในส่วนของอักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำ ซึ่งจะระบุไว้ว่ามีจำนวนกี่ตัวนะคะ จากนั้นคุณครูก็ให้นักเรียนฟังจากเพลงที่คุณครูร้องและนักเรียนได้ฝึกร้องเอง แล้วก็คุณครูก็จะทบทวนความรู้ด้วยการซักถามความเข้าใจในเนื้อเพลงว่าในเนื้อหามีอะไรบ้าง นักเรียนได้รู้อะไรบ้าง อักษรสามหมู่คืออะไรในระดับเบื้องต้นนะคะ ในการนำเข้าสู่บทเรียนในครั้งนี้ พอถึงขั้นกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ คุณครูก็อธิบายในส่วนของอักษรสามหมู่นะคะ ก็คือไตรยางศ์ที่เรารู้จักกันนะคะ ในระบบการจัดหมวดหมู่อักษรไทยพยัญชนะไทย แล้วก็หลังจากนั้นคุณครูก็จะให้นักเรียนได้ร่วมทำกิจกรรม พยัญชนะไทยหันษาแล้วก็ในส่วนของเกมขนมไทยในปิ่นโตยักษ์ในลำดับต่อมานะคะ ซึ่งขณะเดียวกันในการทำกิจกรรมดังกล่าว นักเรียนก็จะ ให้โดยคุณครูสุ่มออกมานะคะ ตัวแทนของแต่ละกลุ่ม ซึ่งคุณครูได้จัดทำแบ่งกลุ่มให้นักเรียนโดยการคละนักเรียนออกเป็น สี่กลุ่มจากนักเรียนที่มีความรู้ในระดับเก่งปานกลางอ่อนเพราะว่าเราทำการเรียนการสอนเราจะรู้ว่าเด็กมีความรู้ในระดับไหนก็จะคละเขาให้อยู่ได้ด้วยกันนะคะ เพื่อทำกิจกรรมร่วมกัน จากนั้นนักเรียนก็ทำร่วมกิจกรรมร่วมกันในส่วนของเกมพยัญชนะไทยหรรษานักเรียนก็จะออกมาทำกิจกรรม แล้วก็ทายทายพยัญชนะที่คุณครูนำมาแปะไว้บนหน้าผากหรือบริเวณบนศีรษะของเพื่อนๆโดยที่เพื่อนในกลุ่มห้ามเอ่ยชื่อพยัญชนะดังกล่าว แต่ให้บอกลักษณะที่สำคัญของเขา และจากการที่คุณครูได้สังเกตพฤติกรรม และการเรียนดังกล่าวนะคะ นักเรียนก็สามารถตอบได้ถูกต้อง แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของขนมไทยในปิ่นโตยักษ์ก็คือคุณครูได้นำคำที่เป็นขนมไทยที่เป็นอักษรกลางอักษรสูงอักษรต่ำนะคะ ก็จะมีทั้งต่ำเดี่ยวต่ำคู่ แจกให้นักเรียนในแต่ละกลุ่มนะคะ ที่ได้จัดการแบ่งกลุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนได้มาทำกิจกรรมด้านหน้า โดยการนำอักษรดังกล่าวนะคะคำดังกล่าวมาแปะติดในปิ่นโตยักษ์ที่คุณครูได้ติดไว้ที่บริเวณหน้ากระดานไว้บอร์ดนะคะ ซึ่งจากการสังเกตทำกิจกรรมนักเรียนก็จะมาแปะติดกิจกรรมดังกล่าวนะคะ ก็จะมีบางกลุ่มนะคะ ก็จะพบเจอปัญหาในคำตอบบางคนก็จะติดผิดที่นะคะ คุณครูก็จะมีการชี้แนะไปในตัวแล้วก็ บอกถึงข้อผิดพลาดหรือว่าข้อที่ต้องปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่ผิดนะคะ เด็กนักเรียนก็จะเกิดการเรียนรู้และทำความเข้าใจไปในตัว สำหรับกลุ่มอื่นที่มาทำกิจกรรมต่อเนื่องก็จะมาวางในส่วนอักษรหรือว่าคำที่ได้ไปนะคะ ตรงตามที่ ได้เรียนรู้ไป ซึ่งก่อนหน้านั้นคุณครูก็จะมีหลักในการท่องจำในส่วนของอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำซึ่งจะมีให้เราได้เห็นในสื่อ YouTube สื่อออนไลน์นะคะ ก็สามารถให้นักเรียนได้จดจำในส่วนของอักษรสูงกลางต่ำได้อย่างชัดเจนถูกต้องค่ะ ขั้นกิจกรรมสรุปสุดท้ายนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนได้ลงมือทำใบงานนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดสามใบงานด้วยกันนะคะ ก็มีในเรื่องของอักษรสามหมู่ก็คืออักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำนะคะ ทั้งสามใบงานนี้เด็กนักเรียนทุกคนจะได้รับทุกคนเลยนะคะ พอนักเรียนทำเสร็จคุณครู ตรวจและประเมินผลปรากฏว่านักเรียนทุกคนทำกิจกรรมใบความรู้ตรงนี้ได้ถูกต้องชัดเจนหมดเลยนะคะ สรุปสุดท้ายก็คือในการทำกิจกรรมการเรียนรู้ดังกล่าวนะคะ ส่งผลให้นักเรียนจดจำนะคะ ในส่วนของอักษรสามหมู่ได้ถูกต้องชัดเจน แล้วก็สามารถจดจำพยัญชนะได้ แล้วก็สามารถอ่านบทร้อยแก้วร้อยกอง แล้วก็ผันเสียงได้ถูกต้องชัดเจนมากขึ้น คุณครูได้เห็นความกระตือรือร้นและการตั้งใจเรียนของนักเรียน ในครั้งนี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอ กล่าวคำว่าขอบคุณและขอจบการนำเสนอสภาพปัญหา และแรงบันดาลใจที่นำมาเสนอท่านคณะกรรมการไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ